กลับมาในช่วงนี้นะคะมาติดตามประเด็นร้อนค่ะกรณีที่ร้านชาจังหวัดเชียงรายเนี่ยได้ถูกทนายความจากร้านขนมชื่อดังในกรุงเทพยื่นนอติสไปเพื่อที่จะไปเตือนว่าละเมิดเครื่องหมายการค้าแล้วก็เรียกค่าเสียหายสูงถึง102ล้านบาท
ครับ
ก็เป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างนะคะรวมไปถึงร้านชาที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยก็เจอนอติสเรียกค่าเสียหายจากการใช้คำว่าปังชาเป็นเงิน 700,000 บาทด้วยนะคะกลายเป็นประเด็นดราม่าปังชาขึ้นแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะล่าสุดนะคะมีการยืนยันจากทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วนะคะว่าคำว่าปังชาเนี่ยผู้ประกอบการท่านอื่นๆสามารถที่จะนำไปใช้ได้ไม่ผิดค่ะ เรื่องนี้นายวุฒิไกรลีวีรพันธ์อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าร้านอาหารดังกล่าวจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าเอาไว้ซึ่งจะได้รับความคุ้มครองในส่วนของโลโก้ที่เป็นรูปลูกไก่บวกกับคำว่าปังชาร้านอื่นจึงไม่สามารถนำไปใช้ได้แต่สามารถนำคำว่าปังชาไปใช้ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษรวมถึงน้ำแข็งใสราชชาไทยก็สามารถที่จะขายได้เช่นเดียวกันนะคะเพียงแต่ว่าภาชนะที่ใส่ขนมที่ใช้ในร้านดังร้านนี้รายอื่นนำมาใช้ไม่ได้เพราะว่าทางร้านได้มีการจดสิทธิบัตรเอาไว้ค่ะ
ผู้ประกอบการรายอื่นเนี่ยไม่สามารถนำ รูปภาพรวมที่มีลูกไก่และปังชาไปใช้ได้ แต่คำว่าปังชาคำเดียวใครก็ใช้ได้ ขอให้แยกออกจากกันนะ คำว่าภาพเครื่องหมายการค้าเนี่ยคือโลโก้บวกคำว่าปังชาใครจะหยิบทั้งภาพรวมไปใช้ไม่ได้ แต่ว่าผู้ประกอบการที่ขายเครื่องดื่มต่างๆขนมปังสามารถนำคำว่าปังชาไปใช้ได้ ใช่ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
นอกจากนี้นะคะท่านอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็แนะนำให้ผู้ประกอบการที่เดือดร้อนเนี่ยให้เข้ามาปรึกษาได้ค่ะเพราะว่ามีทั้งศูนย์ให้คำปรึกษาด้านทรัพย์สินทางปัญญาแบบครบวงจรแล้วก็มีศูนย์ไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทซึ่งก็จะมีทนายคอยให้คำแนะนำค่ะ
สำหรับประเด็นเรื่องของดราม่าปังชาเนี่ยนะครับคือมันเริ่มจากการที่ทนายความของร้านอาหารชื่อดังเนี่ยส่งหนังสือโนติสนะครับเตือนไปยังร้านปังชาที่จังหวัดเชียงรายพร้อมกับเรียกค่าเสียหายเนี่ย102 ล้านบาทอ้างว่าละเมิดเครื่องหมายการค้าพอมีโนติสขึ้นมาแบบนี้นะทำเอาเจ้าของเนี่ยเป็นทั้งงงแล้วก็ทั้งเครียดเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าทำไมถึงผิดเพราะว่าร้านของเขาเนี่ยก็เปิดมาตั้งแต่ปี 2564 แต่ว่าทางร้านชื่อดังเนี่ยเขาเพิ่งจะจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าเมื่อปี 2565 อีกทั้งโลโก้ก็ไม่เหมือนกัน และด้วยความกลัวว่าจะแพ้คดีเนี่ยจึงรีบไปเปลี่ยนชื่อนะครับ ซึ่งก็ส่งผลให้ยอดขายเนี่ยลดลงเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเข้าใจว่าเป็นร้านที่มาเปิดใหม่ ส่วนอีกร้านหนึ่งที่เจอโนติสเหมือนกันนะครับเตือนเรื่องของการละเมิดเครื่องหมายทางการค้าก็คือร้านชาทางช้างเผือกนะครับที่อยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพร้อมกับโดนเรียกค่าเสียหาย 700,000 บาท หากล่าช้าจะปรับวันละ 10,000 บาทด้วย ซึ่งทางเจ้าของร้านเขาก็ยืนยันว่าไม่มีเจตนาที่จะละเมิดลิขสิทธิ์หรือว่าเครื่องหมายการค้าคำว่าปังชา คือเขาบอกว่าคำว่าปังชาเนี่ยเขาต้องการจะสื่อแค่ว่ามันเป็นขนมปังแล้วก็เป็นคำว่าชาเอาไว้ในคำคำเดียว แล้วก็มีแค่สติกเกอร์ปังชาที่ติดบนป้ายไฟหน้าร้านเนี่ยมีแค่จุดเดียว แต่เพื่อเป็นการตัดปัญหาเขาก็ลอกสติกเกอร์ออกแล้วนะครับ รวมถึงแฮชแท็กปังชาที่อยู่ในเพจของทางร้านด้วย ทางนี้ก็ไม่อยากจะให้ใช้กฎหมายหรือว่าช่องโหว่ของทางกฎหมายเนี่ยไปรังแกร้านเล็กๆนะครับ พร้อมกับขอให้ผู้เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยตรวจสอบด้วยครับ